ฟ้าวอีกบ่มื้อนี้
หือ
ฟ้าวอีกบ่มื้อนี้คั่นดอก ปกติทุกมื้อมีแต่ว่าฟ้าวฟ้าวนั่นนะ
โอ้ย ฟ้าวซุมื้อแหล้วเนาะ
ฟ้าว
อ๋อ มื้อนี้บ่ปานใด มื้อนี้บ่ปานใด
ติ บ่ปานใดก็
ขอเงินแหน่แปง
นั่น
เว้าแฮงหลาย ขอเงินแหน่ มื้อวานนี้น่ะเครียดแล้ว
มีบ่บุเงินก็ได้ <laughs> มีคือกัน 20 บาท
อุ้ย บ่เอา โอ้ย บ่เอา เอาใบใหม่ มัน บ่เอาใบนี้ เอาอีกใบหนึ่ง เอาอีกใบหนึ่ง
เอาเป็น 120 120
บ่ คันซั้นมื้อแลงงดเด้
จั่งบ่ได้งด
ขอบคุณค่ะ ให้สองครั้ง
มันจะว่าเนี่ย โอ้ย
ไปหยังวะ สองเทื่อ สองเทื่อ
ไป ฟ้าวไปบัดนี้ ไป ฟ้าวไป
โอ้ย บ่ได้หยอดไปซะนั่นล่ะ กันนะ บ๊ายบาย
ไป